วันนี้ก็จะพามาดูการชง นมชมพูนะครับ ดูดูการตีของแม่ค้ามืออาชีพนะครับ จะเป็นประมาณนี้มือเขาจะคล่องๆ ร้านนี้ถือว่าเด็ดมากนะผมเคยมากินหลายรอบแล้ว ชื่อร้าน jibcoffeebar นี่นมก็จะเป็นสีประมาณนี้ ชมพูแล้วก็ แบบชมพูอ่อนๆนะครับ ใส่นม แล้วก็ใส่เฮลซ์บลูบอยนะครับ ขายดีร้านนี้ ดูครับแต่วันนี้ฝน ถือว่าตกหนักนะครับวันนี้ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีรถแต่ว่าคนก็สั่ง ออนไลน์สั่งทาง ไลน์แมน สั่งทางแกร็บนะครับทุกวันนี้ไม่ต้องออกมาข้างนอก ไม่ต้องเสียเวลาออกมาทุกวันนี้นะครับ ทางร้านก็จะมีทั้งอาหารพวกปลาหมึกบดปลาหมึก ปิ้ง เนื้อแห้งเนี่ยเนี่ยมาดู นมชมพูกันต่อนะครับนี่ก็มีฟองนม ราดข้างบนนะครับโอ้ น่ากิน นี่ครับเรียบร้อยแก้วหนึ่งก็ สามสิบห้าบาทนะครับไม่แพง ถือว่าเป็นราคาที่แบบ
จับ
เหมาะกับยุคนี้นะครับ
ฝากิ๊บจะแหย่นิ้วกลางลงไปทุกรอบกิ๊บไม่เคยเอาให้
ขนาดหมูก็โลละสามร้อยแล้วทุกวันนี้แต่ว่า พวกกาแฟพวกนม พวกเครื่องดื่มก็ยังราคาเดิมนะครับ